เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2567 ณ พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจรวดบุญเพิ่ม เป็นประธานเปิดกิจกรรม คิกออฟปลูกต้นไม้ ตามโครงการกาฬสินธุ์ร่วมใจ ปลูกต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการปลูกต้นไม้ในท้องถิ่นจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีเป้าหมายจำนวน 720,000 ต้น ในการเพิ่มพื้นที่สีเขียว คืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับสภาพแวดล้อม และเป็นร่มเงาต่อไปในอนาคต โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร คณะครู พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2567 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จัดโครงการพัฒนาศักยภาพ และทัศนศึกษาดูงาน กลุ่มผู้นำจิตอาสา ประจำปี 2567 รุ่นที่ 1 โดยนายมานิตชัยศิวามงคล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และกลุ่มผู้นำจิตอาสา ร่วมอบรม พัฒนาศักยภาพ ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการ และเข้าศึกษาดูงานระหว่างวันที่ 4-6 กุมภาพันธ์ ณ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร จังหวัดปราจีนบุรี ศึกษาดูงานด้านการแพทย์แผนไทยในหัวข้อใช้สมุนไพรอย่างไรให้ปลอดภัย และเข้าศึกษาดูงาน ณ สำนักงานเทศบาลเมืองมาบตาพุด จังหวัดระยอง ในหัวข้อ อสม.จิตสาธารณะ ทำดีด้วยหัวใจ คัดกรองสุขภาพ ผู้สูงวัยในชุมชน โดยมีนายอดิศักดิ์ประเสริฐ เลขานุการนายกเทศมนตรีให้การต้อนรับ ซึ่งการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพ และทัศนศึกษาดูงานกลุ่มผู้นำจิตอาสา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้แบ่งการอบรมออกเป็น 2 รุ่น โดยรุ่นที่ 2 จะเป็นการอบรมพัฒนาศักยภาพ และทัศนศึกษาดูงานในระหว่างวันที่ 19-22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ และแนวคิดใหม่ในการปฏิบัติงานกลุ่มจิตอาสา ด้านสาธารณสุขในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สามารถนำองค์ความรู้ที่มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมพวงพยอม เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยนายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตน์ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย คณะครู และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการจัดหาโลหิต เพื่อออกหน่วยบริจาคโลหิต ซึ่งการบริจาคโลหิต ถือเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ เพื่อต่อชีวิตให้กับผู้คน โดยการบริจาคเลือดปกติ 1 ครั้ง สามารถช่วยเหลือชีวิตให้กับผู้ป่วยได้ 3 คน โดยเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ออกหน่วยเคลื่อนที่ออกรับบริจาคในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ โรงหล่อพระชัยพุทธศิลป์ จังหวัดมหาสารคาม นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามความคืบหน้า การจัดสร้างองค์พระประธาน ประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อประดิษฐานเป็นองค์พระประธาน ประจำพุทธมณฑลแก่งดอนกลาง ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ และพุทธศาสนิกชนได้สักการะกราบไหว้ ตลอดจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ และออกกำลังกาย โดยมีพยานรักขิต เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ฝ่ายธรรมยุทธ์ ประธานคณะกรรมการตรวจรับการจ้าง และกรรมการคุมงานก่อสร้าง นายรุตติศักดิ์ รังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ และคณะกรรมการลงพื้นที่ติดตามในครั้งนี้ โดยกำหนดรูปแบบการก่อสร้างในพุทธลักษณะ อิริยาบถยืน ปรางแสดงธรรม ที่เชื่อมโยงอดีตคือ พุทธศิลป์ลุ่มน้ำโขง พุทธศิลป์ท้องถิ่นกาฬสินธุ์ ทลาวดี เมืองฟ้าแดดสงยาง มีจุดสังเกต จุดเด่น และสามารถเห็นได้จากไกล และคาดว่าจะแล้วเสร็จทันกำหนดภายในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ วัดกลางพระอารามหลวง จังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีสมโภชวัดกลางพระอารามหลวง ก่อตั้งครบ 180 ปี สมโภชพระพุทธสำริดนิรโรคันตราย หลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็น ครบ 214 ปี สมโภชสมณศักดิ์พระราชคณะชั้นสามัญ สมโภชพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ สมโภชพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดกลาง พระอารามหลวง ฉลองปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิต ฉลองรางวัลนาคธรรมจากคนดีศรีเมืองพุทธ ฉลองอายุวัฒนมงคล 68 ปี 47 พรรษา พระเมธีวัชราจารย์ ด็อกเตอร์ โดยมีนายสนั่นคงอักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นำโดยนายนพสิทธิ์กุลเจริญวิรัตรองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนการงาน ลงพื้นที่บริเวณชุมชน วัดป่าทุ่งศรีเมือง มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นการเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ หอศิลป์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน เข้าร่วมเป็นเกียรติ พิธีเปิดนิทรรศการ Love in Frame ภายใต้การขับเคลื่อน การดำเนินงานพิพิธภัณฑ์ และแหล่งเรียนรู้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เพื่อขับเคลื่อน พิพิธภัณฑ์ของดีเมืองกาฬสินธุ์ ให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว ส่งเสริม พัฒนาด้านศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น อนุรักษ์ส่งเสริม ศิลปวัฒนธรรมของประเทศ ชุมชน สังคม ให้เข้มแข็ง และเพื่อเป็นการขับเคลื่อน พื้นที่การเรียนรู้ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น รวมทั้งการเรียนรู้ในมิติทางศิลปวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สำหรับผู้คนทุกช่วงวัย โดยมีดร.วัชรพงษ์ชาวสามทองนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ร่วมงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาด ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้มอบรถจักรยานยนต์จำนวน 1 คัน เพื่อสนับสนุนเป็นของรางวัลในการจัดงานมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี 2567 โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนางศศิวิมลพงษ์อักษร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมรับมอบในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชา นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีลงนามถวายพระพร ถวายกำลังใจ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ว่าพสกนิกรทุกหมู่เหล่าที่เข้ามา ประชุมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ล้วนมีจิตโสมนัสและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะและพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่ประจักษ์ในหัวใจของพสกนิกรชาวไทยตลอดมาโดยได้รับเกียรติจากนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชน และผู้ประกาศข่าวชุมชน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เข้าศึกษาดูงาน ตามโครงการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการหอกระจายข่าวชุมชน และผู้ประกาศข่าวชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีนายสุภัทร นามวงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดนครพนม ให้การต้อนรับและบรรยายพิเศษ พร้อมเข้าชมการดำเนินงานของวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ดร.ศิรินันท์ หล่อตระกูล รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ สภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ให้การต้อนรับ คณะกรรมาธิการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์ และผู้มีความหลากหลายทางเพศ สภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์ รองประธานกรรมาธิการ พร้อมคณะกรรมการศึกษาดูงาน เกี่ยวกับการดูแลประชาชน ทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเยี่ยมชม และรับฟังบรรยายสรุป เกี่ยวกับแนวทางการดูแลประชาชนทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ ลานอเนกประสงค์ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ดร.ศศิธร ดีระดา รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมแถลงข่าว มหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี 2567 โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการจัดแถลงข่าวโดยงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในปีนี้ จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ฟื้นฟู อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของจังหวัดกาฬสินธุ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะการแสดงดนตรีโปงลาง และผ้าแพรวา ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่น และทรงคุณค่าของจังหวัด เป็นการส่งเสริมศักยภาพในทุกมิติและยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ตลอดจนการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้งนี้ภายในงานยังมีการประกวดวงดนตรีโปงลาง ชิงถ้วยพระราชทาน การจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาเยาวชน และจำหน่ายสลากกาชาด ซึ่งในปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 6 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังใหม่ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ณ บริเวณอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยนายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พระยาชัยสุนทร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในงานมหกรรมโปงลางแพรวา และงานกาชาด ประจำปี 2567 เพื่อความเป็นสิริมงคลในการจัดงาน และพิธีถวายตัวเป็นลูกหลานพระยาชัยสุนทร โดยการถวายขันหมากเบง เพื่อขอรับการน้ำสำริดจำลอง ที่ผ่านการปลุกเสกโดยพระราชศีลโสภิต หลวงปู่หนูอินกิติสาโร เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน โดยได้รับเกียรติจากนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ซึ่งภายในงานได้มีการรำบวงสรวงดวงวิญญาณพระยาชัยสุนทรของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งเด็กเล็ก หนุ่ม สาว ผู้สูงอายุ ต่างสวมชุดผู้ไทย ห่มสบายแพรวา ร่วมรำบวงสรวงในครั้งนี้
หมู่ไดโนเสาร์นั้น ทั้งผู้สิงผู้ขาวผู้ปอทานยาคู เมืองกสินคุณ ขอขอบคุณเด้อลุงป้า เอาอาพ่อและแม่ บัดเถือข้าวนาคุณ บัดเถือข้าวนา ดวงใจ สำนึกใน พระคุณ ญาติปู่ย่าตายาย จงปกปักจงปกปัก ของสำคัญแต่เก่าก่อน ตาอ่อนซ้อนบัดได้พอ ตาอ่อนซ้อนบัดได้พอ บ่ลืมน้องผู้เดียวปงอายเอ๋ย